เกิดอยู่ข้างหนทางเลยค่ะพี่น้อง ปื๊ดค่ะ เบิ่งกีนี่ งามคักเนาะค่ะพี่น้อง จูมบักใหญ่ ปื๊ดเบิ่งค่ะ พี่น้องมาเก็บเห็ดดอกไคคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ดอกแรกแหกหมานค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บเห็ดบุรีนะคะ เฮาไปหากันต่อค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง กีเห็ดไคค่ะ งามๆ เลยค่ะ ฝนกะรินค่ะพี่น้อง <laughs> ได้สองดอกแล้วค่ะ เห็ดดอกไคค่ะ เห็ดดอกไคค่ะพี่น้อง ส่วนในช่วงนี้ก็สิมีแต่เห็ดดอกไคนะคะ เห็ดดอกไค เห็ดหน้าแล้งนะคะ เห็ดปวกน่าสิช่วงเดือนตุลานะคะ นี่ก็เก็บเห็ดไคให้พี่น้องเบิ่งไปก่อนนะคะ อย่าฟ้าวเบื่อกันนะคะพี่น้อง ปื๊ดค่ะ เบิ่งกีนี่ งามคักเนาะค่ะพี่น้อง จูมบักใหญ่ พุ้นค่ะ อยู่ใต้พุ่มไม้ มีดอกกับกีนี่ค่ะ อุ๊บ ดอกบักใหญ่ค่ะพี่น้อง มันล้ม เห็ดไคค่ะ ดอกบักงามเลยค่ะพี่น้อง นี่กีมันค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง กีเห็ดดอกไค ดอกเขียวๆ แหล่ๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ ป๊าด สมางามเลยค่ะ มื้อนี้ได้กีเลยค่ะพี่น้อง พี่น้องเห็นไหมคะ กีเห็ดดอกไคค่ะ กำลังพ่นขึ้นจากดินเลยค่ะ โอ้ย ตายละ ปื๊ดเบิ่งค่ะ จี่เห็ดดอกไคค่ะพี่น้อง งามค่ะ เห็ดดอกไคค่ะ เห็ดดอกไคค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง หลายค่ะ นี่ เกิดอยู่ข้างหนทางเลยค่ะพี่น้อง อยู่ซอกหินค่ะ หมด เห็ดดอกไคค่ะ หลายค่ะ หมามันเห่าค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งค่ะ จี่เห็ดดอกไคค่ะพี่น้อง พี้ค่ะดอกหนึ่ง อาจสิลายตาจักหน่อยเลยค่ะพี่น้อง ดอกบักใหญ่เลยค่ะ เห็ดดอกไคค่ะ เห็ดดอกไคค่ะ เห็ดไข่เหลืองค่ะ เห็ดดอกไคค่ะ เห็ดไข่เหลืองนะคะพี่น้อง เฮ้ย เห็ดไข่เหลืองค่ะพี่น้อง อึ๊บ เตะเครื่องตาแล้วค่ะ อุ๊ย ดอกบักใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกบักใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ อยู่นำกันสามดอกเลยค่ะพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง นี่ เบิ่งค่ะ ดอก เฮ้ย ขี้ไก่กือ เบิ่งค่ะ เห็ดไข่ ดอกบักใหญ่เลยค่ะ อยู่นำโขดหินค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง กำลังขึ้นจากดินเลยค่ะ เห็ดไข่ นี่ค่ะอีกดอกหนึ่ง มันอยู่นำกันค่ะ กำลังโผล่คือกันค่ะ เกิดข้างทางเลยค่ะ นี่เห็ดไข่ค่ะ โอ้ย เห็ดไข่เหลือง บักหลายเลยค่ะพี่น้อง สามสี่ดอกค่ะ นี่ค่ะดอกหนึ่ง ดอกนี้มันตากแดดตัวนะคะ เห็ดดอกไข่ค่ะพี่น้อง อุ้ย ทรงสิเฒ่าแล้วค่ะ มันเฒ่าแล้ว เห็ดดอกไข่ค่ะพี่น้อง ดอกบักใหญ่ เบิ่งค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ไปต่อค่ะ พี่น้องอยู่นำกันเลยค่ะ บักหลายดอก อุ้ย ขี้ไก่กือ ขี้ไก่กืออีกแล้ว เออ ปล่อยนะ นี่ค่ะ ต้องสู้รบกับขี้ไก่กือเลยค่ะ เห็ดหลาย เบิ่งค่ะ เฒ่าถิ่มแล้วค่ะ ปล่อยมันซะ เอาดอกน้อยๆ นี่ค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เห็ดดอกไข่ ดอกใหญ่ๆ เลยค่ะ เห็ดดอกไข่ค่ะ ดอกใหญ่ค่ะ ไข่เหลืองค่ะพี่น้องเบิ่ง พู้นค่ะดอกหนึ่ง พู้นค่ะดอกหนึ่ง สี่ดอกเลยค่ะ เห็ดไข่เหลืองค่ะ เห็ดไข่เหลืองเป็นป่าเลยค่ะพี่น้อง หลายดอกค่ะ นี่ค่ะ ดอกบักใหญ่ หมด หมด เนี่ยค่ะ ก็เป็นผลงานเฮานะคะ เดี๋ยวยังสิเฮ็ด EP 2 ค่ะ ยังสิเข้าไปใหม่ เอาเห็ดมาไว้ก่อนค่ะ รอบนี้ยังสิขึ้นเขานะคะ อันนี้ยังย่างนำจ่ายนะซื่อๆ นะคะ อันนี้ย่างนำตีนเขา